มันเป็นคอร์สเรียน audio นะคะ ที่สามารถที่จะทำให้คุณไปต่อได้มีผลลัพธ์มีความสำเร็จได้ในวันข้างหน้านะคะ ถึงจะเป็น audio อ่าคอร์ส mindset นะคะ แต่สามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะคะ จากที่คุณไม่เคยทำออนไลน์ หรือจากที่คุณไม่สามารถทำเงินได้จากออนไลน์นะคะ ถ้าคุณสภาวะไม่ได้นะคะ คุณก็ไม่สามารถที่จะทำเงินได้จริงๆนะคะอ่าสิ่งสิ่งนี้นะคะจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงจากคนเดิมนะคะ จากความคิดเดิมๆนะคะ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดที่เป็นไปได้ ความคิดบวกนะคะ ความคิดที่มีพลังงาน ความคิดที่จะทำยังไงที่ทำให้ฉันมีเงิน ความคิดจะทำยังไงที่จะทำให้ฉันสำเร็จนะคะ สิ่งสิ่งนั้นจะทำให้เราเป็นตัวเองมากที่สุด จะทำให้เรากล้า จะทำให้เรามั่นใจนะคะ เพราะฉะนั้นครูนกยูงเริ่มต้นจากคอร์สคอร์สเรียนนี้ และคอร์สคอร์สนี้จะเป็นผลลัพธ์กับคนที่สนใจลงเรียนคอร์สนี้จริงๆนะคะ แต่สิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยน ห้าร้อยเก้าสิบบาท มันมากกว่าคุ้มจริงๆนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ยังมีปัญหาแบบนี้อยู่ คิดแต่เรื่องเดิมๆอยู่นะคะ มันจะปลดล็อกทุกอย่างนะคะ คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ปลดล็อกศักยภาพของคุณ ปลดล็อกความคิดเดิมๆของคุณนะคะอ่าถ้าใครอ่าคิดว่าอยากจะมีผลลัพธ์แบบนี้นะคะ อยากมีผลลัพธ์หรืออยากจะประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะ ก็อ่าคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือว่ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ของครูนกยูงได้เลยนะคะ